ไปต่อกันที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะวันนี้ลงมติคำร้องถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในคราวเดียวกันทั้งสามคำร้องเพื่อความรวดเร็วและก็ไม่กระทบการลงมติในคำร้องใดคำร้องหนึ่งไปติดตามรายละเอียดกับคุณลียาอุปพงศ์รายงานสดจากอาคารรัฐสภาเชิญคุณลียาค่ะ
รองแก้วคุณจันทิมาคะการลงมติก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสามคำร้องนะคะซึ่งขณะนี้ที่ประชุมสภานิติบัญญัติก็กำลังอยู่ระหว่างการนับคะแนนซึ่งก็มีการนับคะแนนพร้อมกันทั้งสามสำนวนนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็คืบหน้าไปแล้วเกือบครึ่งค่ะ การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชเป็นการลงมติลับว่าจะถอดถอนหรือไม่ถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภานายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาจากกรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประเด็นที่มาของสมาชิกวุฒิสภาโดยมิชอบและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจากกรณีปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวทันทีที่เริ่มการประชุมนายสมชายแสวงการเลขานุการวิปสนชก็เสนอต่อที่ประชุมให้มีการลงมติพร้อมกันทั้งสามสำนวนขานชื่อสมาชิกทีละคนโดยการแจกบัตรลงคะแนนลับสามใบคนละสีและตั้งคณะกรรมการนับคะแนนสามชุดเพื่อนับคะแนนและให้นับคะแนนพร้อมกันเพื่อความโปร่งใสรวดเร็วและไม่กระทบต่อการลงคะแนนในคดีใดคดีหนึ่งด้านนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานที่ประชุมเห็นด้วยกับญัตติดังกล่าวเพื่อความรวดเร็วเนื่องจากกระบวนการดังกล่าวไม่ขัดข้องกับข้อบังคับการประชุมและเป็นไปตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้พร้อมได้ชี้แจงขั้นตอนการลงคะแนนโดยบัตรสีชมพูเป็นบัตรลงมติของนายนิคมบัตรสีขาวเป็นบัตรลงคะแนนของนายสมศักดิ์และบัตรลงคะแนนของนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นบัตรสีเหลืองโดยที่ประชุมเริ่มกระบวนการลงมติล่าช้าเนื่องจากมีการถกเถียงเรื่องขั้นตอนการลงคะแนนรูปแบบบัตรลงคะแนนที่ระบุสองช่องคือถอดถอนกับไม่ถอดถอนแต่ไม่มีช่องให้การงดออกเสียงในกรณีที่ประสงค์ไม่ลงคะแนนหลังจากถกเถียงกันกว่า ยี่สิบ นาทีค่ะประธานในที่ประชุมก็ได้วินิจฉัยว่าบัตรที่ไม่ลงคะแนนให้ถือว่าเป็นบัตรไม่ประสงค์ลงคะแนนพร้อมกำชับไม่ให้เกิดบัตรเสียซึ่งการประชุมในวันนี้สมาชิกเข้าร่วมประชุม สองร้อยสิบเก้า คนโดยพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณได้แจ้งลาป่วยสำหรับการลงมติในการถอดถอนจะต้องใช้เสียงของสมาชิกจำนวน สามในห้า ของสมาชิกที่มีอยู่หรือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เสียงซึ่งบุคคลที่ถูกถอดถอนจะมีโทษถูกตัดสิทธิทางการเมือง ห้า ปีแต่ไม่มีโทษ ทางอาญาค่ะนายวลบตังคณานุรักษ์นะคะสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็กล่าวก่อนที่จะเริ่มการลงมตินะคะโดยย้ำว่าการลงมติของสมาชิกสนชเป็นอิสระไม่มีการชี้นำอย่างไรก็ตามมติจะออกมาอย่างไรก็ต้องยอมรับค่ะ
ใช่ไหมซึ่งผมก็ตอบแทนสมาชิกท่านอื่นไม่ได้ ไม่ว่าจะผลเป็นยังไงเอาว่า ประมาณเที่ยงเราก็จะรู้แล้วล่ะครับว่าว่าผลเป็นยังไงไม่ต้องกังวลหรอกครับผมเชื่อว่า สมาชิกทุกท่านวันนี้ยืนยันได้ว่ามีความอิสระสูงมาก สูงชนิดที่ผมอยู่ในสภาไม่เคยเจอมาก่อนนะครับผมยืนยันได้เลยว่าบรรยากาศวันนี้เป็นบรรยากาศที่อิสระมากๆไม่เคยเจอมาก่อนเลยในชีวิตการเมืองยืนยันท่านได้อย่างนั้นอ่ะฉะนั้นผลมาคราวนี้ก็ต้องยอมรับกันทุกฝ่ายนะครับอันนี้ยืนยันได้เลย
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดของการนับคะแนนนะคะซึ่งการมีการนับคะแนนพร้อมกันทั้งสามคำร้องค่ะซึ่งการนับคะแนนในขณะนี้นะคะในส่วนของนางสาวยิ่งลักษณ์ค่ะ ก็ลงคะแนนเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะโดยมีมติถอดถอน อ๋อขออภัยนะคะโดยในส่วนของนางสาวยิ่งลักษณ์ค่ะในขณะนี้นะคะยังไม่เรียบร้อยค่ะ โดยเสียงสมาชิกสนชนะคะมี มีมติที่ถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงค่ะไม่ถอดถอนสิบห้าเสียงค่ะในส่วนของนายนิคมไวยรัชพานิชนะคะขณะนี้ลงมติเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะมีมติไม่ถอดถอนหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะแต่ลงมติให้ถอดถอนเก้าสิบห้าเสียงค่ะในขณะที่นายสมศักดิ์ค่ะขณะนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จค่ะแต่คะแนนก็มีความใกล้เคียงกับคะแนนของนายนิคมค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดของการนับคะแนนนะคะส่วนผลการนับคะแนนมีความคืบหน้าจะรายงานกลับไปให้ได้รับทราบค่ะคุณกรองแก้วคุณจันทิมาค่ะ
ขอบคุณคุณลิลิยาค่ะ รายงานมาจากอาคารรัฐสภานะคะ ทันทีที่มีมติเป็นเอกฉันท์นะคะ เราจะกลับมาติดตามกันอีกครั้งค่ะ